สวัสดีครับ ผมต่อโปรแฮนครับ วันนี้จะพามาชมการเซ็ตช่วงล่างรถช่วงสั้นนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวปราบเซียนตัวหนึ่งเหมือนกัน จะเป็นรถ Triton Short Wheelbase ตอนเดียวช่วงสั้น ช่วงล่างได้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาชมกันครับ วันนี้หลังจากที่ทำการเซ็ตช่วงล่างรถคันนี้ไปก็ได้เอามาลองวิ่ง test นะครับ คือวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องช่วงล่างรถตอนเดียว ไม่ว่าเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวนะครับสำหรับคันนี้เป็นเป็น Mitsubishi Triton Single Cab เป็นตัว Short Wheelbase ช่วงสั้นขับเคลื่อนสี่ล้อ ปัญหาของรถตอนเดียวรถช่วงสั้นคือแหนบส่วนใหญ่จะทำเป็นบรรทุกมา พอเอามาแต่งสวยงามขับเล่นกันนั่งไม่ได้เลยครับ ช่วงล่างมันจะขย้อนมาก รถช่วงสั้นเนี่ยปัญหาของมันคือท้ายมันจะงัดครับ ยกตัวอย่างเราขึ้นคอสะพานนะครับล้อหน้าถึงปุ๊บรถมันสั้นเนี่ยล้อหลังมันมันตามมันถึงเลย มีอาการดีดอาการงัดขับลำบากหลังถนนเนี่ยมันก็ขับขย้อนจนเหนื่อยเลย เพราะว่ามันปัญหาของรถปัญหาของรถช่วงยาวเนี่ยรถรถช่วงยาวช่วงสั้นที่เป็นรถตอนเดียวเนี่ยแหนบที่เซ็ตมาค่อนข้างเซ็ตมาตึงมาก เพราะว่าเขาทำมาบรรทุก แต่เราทำมานั่งกันมาแต่งสวยงามกัน มันก็จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยครับขับยาวๆนี่คือเหนื่อยเหนื่อยเลย ต้องมาเซ็ตแหนบใหม่เซ็ตโช้คใหม่สำหรับคันนี้ที่เซ็ตที่เราจัดเข้าไปเนี่ยเซ็ตนี้ก็จะเป็นช่วงล่างจะเป็นของ HOTBITS นะครับโช้คจะเป็น HOTBITS ตัว ห้าสิบ มิล Subtank ปรับได้ แปด ระดับ ปรับ bump แปด ระดับ แล้วก็สปริงหน้าจะเป็นสปริง KK-One By HOTBITS ส่วนแหนบเนี่ยจะเป็นแหนบของ Pro-Hand นะครับ จะเป็นแหนบที่เราเซตค่า K ขึ้นมาใหม่ ก็เน้นนั่งขึ้น มันก็จะนั่งสบายขึ้น เนี่ยเราวิ่ง test ถนนคอนกรีตมัน มันก็จะเนียนเนียนกว่าปกติหน่อยไม่ไม่ขย้อนมาก ถ้าใครใครลองขับรถรถช่วงสั้นรถตอนเดียว ไม่ว่าช่วงสั้นช่วงยาวขอให้เป็นตอนเดียวนะครับ จะรู้เลยว่าแหนบมันเซ็ตมาตึงมาก เวลาวิ่งทางยาวๆเนี่ยไม่ต้องอะไรมากแค่ร้อยโลเนี่ยลงมานี่รู้เรื่องเลยครับเหนื่อย ปัจจุบันเนี่ยนิยมเอามาแต่งสวยงามกัน ต้องเซ็ตให้มันนั่งดีขึ้น แต่ต้องบอกว่ามันดีที่สุดของมันเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่ามันไม่ได้ไปดีสู้ cab กับสี่ประตูที่เซ็ตเพราะด้วยสรีระของรถด้วย load ด้วยน้ำหนักของรถเนี่ยมันไม่สามารถได้ขนาดนั้น แต่มันดีที่สุดที่มันควรจะเป็นถ้าเทียบกับรถตอนเดียวด้วยกันต่างจากเดิมรู้สึกว่าถ้าขับยาวๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้ขับเร็วความเร็วสูงก็โอเคได้สมรรถนะ ตอนนี้ก็วิ่ง test ให้ดูตอนนี้รอทำอยู่อีกคันหนึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวตัวสั้นเหมือนกันเป็น Triton Short Wheelbase จะลองเล่นโค้งดูนะครับว่าเป็นยังไง อาการรถ ที่ความเร็วประมาณนี้ประมาณสักร้อยหนึ่ง ขับเข้าโค้ง ก็ถือว่าได้ handling ที่ดีนะครับ เข้าโค้งก็โอเคไม่น่ากลัว ไม่วูบวาบ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ช่องทาง YouTube ด้วย แล้วก็เพจทาง Facebook แล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ ยังไงฝากกดติดตามจะมีดีๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ